สวัสดีค่ะ อัปเดตเอ่อลูกแม่มารุนะคะ ลูกสปิตนะคะเนาะนี่คุณแม่เขา ก็วันนี้อายุได้ สิบ วันแล้วค่ะเนาะน้องๆแข็งแรงกันดีทุกตัวเนาะมีผู้ปกครองแล้วตัวผู้ตัวหนึ่งนะคะ ก็ยังยังมีว่างอยู่ผู้สามเมียสามนะคะ พร้อมรับไปกอดได้ตั้งแต่วันที่หนึ่งธันวาเป็นต้นไปเนาะอ่า เดี๋ยวมาดูนะคะเนาะอ่ากินนมแม่ใหญ่เลยนะคะอ่าตัวแรกนะคะ อ่าเอาตัวนี้ก่อนละกัน <laughs> ตัวนี้ตัวเมียค่ะ อ้าวกำลังหาวเลย น่ารักมาก กินนมแม่เก่งมากค่ะ บึกบึกเลย สิบวันแล้ว อ่า ตัวที่สองนะคะ ตัวเมียค่ะ ตัวที่สามนะคะ ตัวเมียค่ะ อ่า อ่า ตัวที่สี่นะคะ อ่า ตัวนี้หนุ่มอ้วนเลยนะคะ ตัวบึกเลย อ่า ตัวผู้ค่ะ หนุ่มน้อยนะคะ น่ารักมากเลยค่ะ อ่ะ ตัวที่ห้านะคะ ตัวผู้ค่ะ อ่า ตัวที่หกนะคะ ตัวผู้ค่ะ นี่ตัวผู้นะคะ ตัวที่เจ็ดนะคะ ตัวผู้ค่ะอ่าหาวเลยนะคะ สิบวันแล้วนะคะ กินนมแม่เก่งกันทุกตัวเลยค่ะลูกค้าอ้วนกลม ตัวก็ไล่ๆกันนะคะ เนาะอ่า ยังไงเดี๋ยวอัปเดตการเจริญเติบโตของน้องให้ดูเรื่อยๆนะคะ ลูกสปิตเนาะ น่ารักกันทุกตัวนะคะ ชอบทักสอบถามเพิ่มเติมละกันนะคะ ขอบคุณมากค่ะ